เรื่องนี้ก็น่าดูนี่หนังเกาหลีนี่
ทำไมทีวีบ้านพี่บอยไฮโซจังเลยคุณผู้ชมเฮ้ยมีซีรีส์จีนให้ดูเยอะมากเลยอะ
นี่ก็ดู
พี่บอย
จ๋า
เฮ้ยทำไมทีวีบ้านพี่บอยอะมันเป็นแบบเดิมๆทำไมหนังกับซีรีส์มันเยอะอย่างเงี้ย
อ้าวยังไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้นะทีวีแบบเดิมๆเก่าๆนะขอเพียงแค่มีช่องเสียบ
อ๋อ
เอช ดี เอ็ม ไอเท่านั้นแหละก็สามารถเปลี่ยนเป็น
อ๋ออ๋อ
Android ที วี ได้เลย
ว้าย
แค่ใช้เครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ผ่านอินเทอร์เน็ต MONOMAX MaxPlay ที วี Stick เครื่องนี้ใช้งานง่ายฮะแค่เสียบเข้าไปปั๊บนี่เห็นเล็กๆแบบนี้นะ
ค่ะ เออ
เปลี่ยนโลกได้ทั้งใบจ้า
โอ้
เออจากปกตินะ
อืม
ทีวีธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรดูใช่ไหมตอนนี้จะดูหนังดูซีรีส์จาก
ค่ะ เออ
MONOMAX ก็ได้
ได้หมดเลยเหรอ
หรือว่าอยากจะดู YouTube บนจอทีวีก็ยังได้
เออ หุยเจ๋งมากอ่ะ
นี่ถือว่าเป็นศูนย์รวมความบันเทิงเลยนะใช้ได้ทุกเพศทุกวัยที่สำคัญได้ตั้งแต่เด็กยันผู้สูงอายุ
โอ้ โห วิสุดยอดนี่ถ้าพี่บอยไม่บอกป่านนี้หนูไปซื้อทีวีเครื่องใหม่ให้แม่แล้วนะเนี่ย
นี่ ไม่ต้องแล้วอันนี้ใช้งานง่ายเรียกง่ายๆนะครับว่าเพียงแค่คุณนั้นมี
เออ
MONOMAX MaxPlay ที วี Stick เครื่องนี้รับประกันบันเทิงทั้งบ้านแน่นอนครับ
โอ้โหฟังพี่บอยแบบนี้อยากจะ ตบโต๊ะ เอฟตอนนี้เลยค่ะเรื่องของเรื่องคุณผู้ชมลูกๆหลายๆคนเป็นแบบนี้ไหมคะกลับบ้านมาคุณแม่เอาละเนี่ยแม่อยู่บ้านเหงามากเลยวันๆดูแต่ข่าวกับละครหลังข่าวอยากจะดูซีรีส์เก๋ๆกับคนอื่นเขาบ้าง
เอาเลยไหม ได้เลย ครับ โอ้ โอ้สงสารคุณแม่จังเลยอ่ะ
ลูกจ๋าเปิดให้แม่ดูหน่อยซึ่งกว่าแม่จะได้ดูคุณผู้ชมฉันเลิกงานมาก็คือสองทุ่มแล้ว
ครับ แม่หลับไปแล้ว
แม่หลับไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเหงาอยากดูซีรีส์แบบเพลินๆได้ทั้งวันวันนี้ค่ะอยากชวนคุณผู้ชมนะคะมาเปลี่ยนทีวีแบบเดิมๆให้เป็น
ครับ
Android ที วี ค่ะด้วย MONOMAX MaxPlay ที วี Stick เครื่องนี้ใช้งานง่ายๆซึ่งปกติแล้วจะบอกนะว่าตัวเครื่องกับแพ็กเกจอะมูลค่าเต็มๆอะปกติต้องจ่ายเกือบครึ่งหมื่นนะ
อื ม โอ้โห
ราคาเต็มคือ ห้าพันสามร้อยหกสิบหก บาทเลยค่ะ
ครับแต่วันนี้นะฮะถ้าเกิดคุณนั้นสมัครแพ็กเกจ
อืม
MONOMAX หนึ่ง ปีนะครับผมรับฟรีไปเลยนะครับ MONOMAX MaxPlay ที
ว้าว อืม
วี Stick หนึ่ง เซตจริงๆแล้วมูลค่า
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะแต่ทั้งหมดนี้
ค่ะ อืม
เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นฮะ
ว้าวย้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะราคานี้ได้ทั้งเครื่องได้ทั้งแพ็กเกจดูได้หนึ่งปีเต็มๆแต่จ่ายเพียงแค่
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นกดด่วนเลยนะคะที่เบอร์ หนึ่งสี่เก้าห้า ย้ำนะคะราคาเนี้ย
หนึ่งสี่เก้าห้าเลยนะครับ
ดูได้ทั้งปี สามร้อยหกสิบห้า
ใช่
วันเบอร์ หนึ่งสี่เก้าห้า ค่ะ
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ลุงพี่ป้านะอาจจะกำลังงงอยู่ก็ได้ว่า
อืม
Android ที วี เนี่ยมันคืออะไรกันแน่
นั่นน่ะสิคะพี่บอย
อธิบายแบบง่ายๆมันก็เหมือนกับเรามีสมาร์ทโฟนเนี่ยแหละครับที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้แล้วก็สามารถดูแอปต่างๆได้ทั้งดูหนังดูซีรีส์ดู
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อ
YouTube ก็ได้หมด
อืมโอ้โหเท่ากับว่าเหมือนเรายกแบบสมาร์ทโฟนมือถืออะสมมติเราเคยดูหนังดูซีรีส์อะแค่ย้ายจากจอเล็กๆอะไปอยู่บนจอใหญ่บนทีวีบ้านคุณผู้ชมแค่นี้เลยและที่สำคัญนะคะตัวเครื่องนะเรายังสามารถโหลดแอปอื่นๆเพิ่มเติมได้ผ่านตัว Google Play ได้ด้วยค่ะ
ครับ อ่า อืม นี่แหละอาม่าไม่ต้องบ่นมึนหัวอีกต่อไปนะครับ
อืม
และใครที่ชื่นชอบในการดูหนังดูซีรีส์แบบจอใหญ่ๆ
อืม
ภาพคมชัด เสียงชัดเจนก็เข้าไปดูได้ที่แอป
ใช่
MONOMAX ได้เลยนะครับผม
ถูกต้องค่ะ ซึ่งการใช้งานหลาย ๆ คนคงฟังมาขนาดนี้แล้วว่าบอยทิพย์อยากได้แล้วอะแต่แม่อยู่บ้านคนเดียวอาม่าอยู่บ้านคนเดียวมันจะใช้งานยากหรือเปล่า
ยังไง เออ
จะบอกว่าทุกอย่างง่ายมาก และที่สำคัญเมนูเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ
นี่ไม่ต้องกลัวนะ วิธีใช้งานเนี่ยง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราเชื่อมต่อสาย
อืม
เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับช่องเสียบของ เอช ดี เอ็ม ไอ ของทีวีหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เชื่อมต่อนี่เขาจะมีตัวนี้มาให้
อู้
เป็นสาย
ค่ะโอ
ยู เอส บี ครั้บ ต่อเข้ากับอะแดปเตอร์แบบนี้แล้วก็ไปเสียบปลั๊ก
อืม ค่ะอืม
หลังจากนั้นคุณก็เพียงแค่เชื่อมกับ Wi-Fi แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วล่ะฮะ
และที่สำคัญค่ะ การใช้งานก็ง่ายมากขึ้น เพราะเรายังมีรีโมทเครื่องนี้ไปด้วยสมมุตินะดูละครหลังข่าวเสร็จปุ๊บ
อืม
ดูข่าวเสร็จปุ๊บ
เออ
โอ๊ยอยากดูซีรีส์จีนและดูค้างไว้อยากดูต่อให้จบ
ครับ
ง่ายมากเลยนะคะ หยิบรีโมทตัวนี้ขึ้นมาค่ะ และเราจะมีตัวเชื่อมทางลัดให้อยู่แล้ว
นี่แหละ
อยากดู MONOMAX ไม่ต้องกดอะไรเยอะนี่เลย
ยังไง
มองหาคำว่า MONOMAX บนรีโมท
ครับ
กดจึ๊บเข้าไปได้เลยหรือหรือหรือสมมุติว่าอุ๊ยอยู่กับหลานหลานบอกอาม่าคุณยายผมอะอยากดู
ครับ
YouTube ง่ายมากเลยค่ะ
เออ
นี่เลยค่ะ เรายังมีไอคอนตัว YouTube ให้คุณผู้ชมกดเข้าไปง่ายๆหรือลูกๆหลานๆที่บ้านนะคะ
อืม
อยากโหลดแอปอะไรเพิ่มเติม เราก็ยังมี Google Play ให้เข้าไปโหลดแอปเพิ่มเติมได้ แต่ยังไม่หมด
ยังไงครับ
ฟังแค่นี้คือง่ายแล้ว
ครับ
มันมีอะไรที่ง่ายกว่านั้นอีกค่ะ สมมุติว่าอุ้ยอาม่าหาแว่นไม่เจอ
อืม
แม่หาแว่นไม่เจอ ไม่ต้องห่วง ปุ่มขวามือด้านบน เราสามารถสั่งด้วยเสียงได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติที่เปิดอย่างนี้นะ เปิด MONOMAX หน่อยจ้า
มาเลย
มาเลยเห็นไหมคะ
โอ้ ง่ายมาก
ง่ายมากจริงๆ
เห็น MaxPlay ที วี Stick เล็กแบบนี้ แต่บอกก่อนนะ
อืม
สเปคไม่เล็กนะจ๊ะใช้งานได้อย่างลื่นไหลมาก
ว้าว
เพราะว่าเป็นระบบปฏิบัติการ
ค่ะ
Android สิบเอ็ด นะครับเขามีแรมให้ถึง
อืม
สองกิกะไบต์ภาพคมชัดที่สำคัญรองรับความละเอียดถึง
วู้
โฟร์ เค ด้วยนะครับ
ว้าว ชัดมาก
เรียกว่าทั้งภาพทั้งเสียงเนี่ยคมชัดครับ
โอ้
ว่าง่ายๆคุณพ่อคุณแม่นะครับ อยากจะดูซีรีส์จีนนะครับ ก็ดูได้ตั้งแต่ต้นยันจบแบบไม่มีสะดุดเลยนะครับ นี่ดูกันแบบทั้งวันทั้งวัน
ว้าว ดูได้ทั้งเด็กยันผู้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ วันนี้เลยอยากให้คุณผู้ชมทุกคนเนาะมี MONOMAX MaxPlay ที วี Stick เครื่องนี้ติดบ้านไว้ทุกบ้านเลย เปลี่ยนทีวีแบบเดิมๆ ให้กลายเป็น Android ที วี ดูหนังดูซีรีส์จะจีนไทยฝรั่งได้ครบทุกเรื่องเลยนะคะ ปกติแล้วค่ะ ตัวเครื่องกับแพ็กเกจราคาเต็มอ่ะคุณผู้ชมต้องจ่ายตั้ง ห้าพันสามร้อยหกสิบหก บาทเลยนะ
ครับว้าว
ปกติแล้วเครื่องอย่างเดียวมูลค่าเต็มก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนะคะ แต่วันนี้นอกจากได้เครื่องฟรี ๆ แล้ว ขอแค่คุณผู้ชมนะ สมัครแพ็กเกจ MONOMAX แบบ หนึ่ง ปี สิบสอง เดือน จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ย้ำนะคะ นอกจากได้เครื่องฟรีแล้วยังได้ดู MONOMAX แบบเต็มๆ สิบสอง เดือน จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น กดด่วนเลยค่ะที่เบอร์ หนึ่งสี่เก้าห้า ย้ำนะคะ ราคาดีๆแบบนี้กดด่วนเลย หนึ่งสี่เก้าห้า ค่ะ
คืออย่างเงี้ยที่พี่นึกถึงคุณพ่อคุณแม่บ้านพี่นะ
อืม ค่ะ
ท่านก็อยู่บ้านแบบทั้งวันเลยอะ
จริงพี่
ไม่รู้ทำอะไรก็ดูแต่ทีวีดูช่องเดิมๆมันไม่ค่อยมีอะไรทีนี้จะมาดูคลิปนะบนโทรศัพท์
อืม อืม ค่ะ
ท่านก็อย่างเงี้ยโอ้โห
มันเล็กมากไง
มันต้องมานั่งส่องแบบนี้สักพักหนึ่งมึนหัว
อืม ใช่ค่ะนะคะ
เออ
ที่สำคัญอันนี้ประสบการณ์ตรงนอกจากดูแล้วเล็กแล้วนะคะ คุณแม่น้องทิพย์เองดูผ่านจอโทรศัพท์อะดูไปดูมา
ครับ ยังไงหลับ
หลับ <laughs> เพราะมันเล็กไง
<laughs>
มันดูแล้วมันไม่ถึงอารมณ์เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
เออ ครับ
ถ้าลูกๆดูอยู่ เราอยากให้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคุณปู่คุณย่าที่อยู่ที่บ้านเขามีความสุขมากขึ้น
อืม
ซื้อเลยค่ะ ติดเลยค่ะ MONOMAX MaxPlay ที วี Stick เครื่องนี้ใช้งานง่ายมากๆจริงๆ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะ ขอแค่ที่บ้านมีทีวีกับอินเทอร์เน็ตแค่นั้นพออืม
ใช่ครับเพราะว่าเครื่องนี้ใช้งานง่ายเสียบเอาไว้เลยฮะให้ท่านดูเป็นแบบประจำเลยไม่ต้องชักเข้าชักออกทีนี้ท่านก็ไม่เบื่อแล้วอยู่บ้านได้ตลอดทั้งวันแล้วก็เปิดไปที่
ค่ะ อืม ใช่ ถูกต้อง อืม
MONOMAX นะครับดูหนังดูซีรีส์ที่สำคัญพากย์ไทยทุกเรื่อง
ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่ค่ะ ชอบตรงนี้แหละ แต่ว่าแต่ว่าเนี่ยอยากรู้มากเลย ปกติพี่บอยก็ถืออย่างเดียว อยากรู้ว่ามันหนักไหมอะพี่ขอลองได้ไหม
ลองจับดูไหมล่ะอ่ะลองดูลองดูลองดูเป็นไง
เฮ้ยคุณผู้ชม
เป็นไง
จะบอกว่าเนี่ยขอโทษนะคะ
ฮะ
คือเบาแบบเบามาก เบากว่าสมาร์ทโฟนที่น้องทิพย์ใช้ทุกวันนี้อีกอะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอย่างนี้นะคะ พอมันเบาเล็กพกพาง่าย คุณผู้ชมค่ะวันไหนมีทริปพาคุณพ่อคุณแม่ไปต่างจังหวัด แล้วคุณพ่อคุณแม่บอกหุยกำลังติดซีรีส์จีนนะยังอยากดูต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถพกไปเสียบที่ไหนก็ได้
ครับ เออ
จะดูที่รีสอร์ท
ใช่
โรงแรม คุณแม่ย้ายไปบ้านญาติ ไปเยี่ยมป้านะอาต่างๆ เอาไปเสียบได้
อืม
หรือสมมุตินะคะว่าอุ้ยมี check up สุขภาพ ต้องนอนโรงพยาบาลสักหนึ่งคืน
ครับ
แต่ซีรีส์มันกำลังมันหยุดดูไม่ได้
อืม
เอาไปเสียบได้เลยนะคะ แค่เนี้ยใช้งานง่ายๆ
ใช้ง่ายมากเลยค่ะ วัยอย่างเราก็ใช้ได้
ช่วงนี้เนี่ยติดซีรีส์มาก ๆ เลยค่ะ แต่พอมี MONOMAX MaxPlay ที วี Stick เนี่ย ก็สามารถพกไปไหนได้ทุกที่ชอบมาก ๆ เลยค่ะ
แค่มีเครื่องนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนทีวีธรรมดาให้เป็น Android ที วี ได้ทุกที่ทุกเวลา
ใช้สนุกพกง่ายขนาดนี้บอกเลยครับว่าไม่ควรพลาดกับ MONOMAX MaxPlay ที วี Stick เครื่องนี้นะครับติดตัวไว้จะไปที่ไหนขอเพียงแค่เชื่อมต่อกับทีวีที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ เท่านั้นคุณก็สามารถดูหนังดูซีรีส์เรื่องโปรดได้ทันที
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ภาพเสียงคมชัด
เปลี่ยนทีวีแบบเดิมๆ ให้กลายเป็น Android ที วี ดูหนังดูซีรีส์จะจีนไทยฝรั่งได้ครบทุกเรื่องเลยนะคะ ปกติแล้วค่ะ ตัวเครื่องกับแพ็กเกจราคาเต็มอ่ะคุณผู้ชมต้องจ่ายตั้ง ห้าพันสามร้อยหกสิบหก บาทเลยนะ
ครับว้าว
ปกติแล้วเครื่องอย่างเดียวมูลค่าเต็มก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนะคะ แต่วันนี้นอกจากได้เครื่องฟรีๆแล้ว ขอแค่คุณผู้ชมนะ สมัครแพ็กเกจ MONOMAX แบบ หนึ่ง ปี สิบสอง เดือน จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ย้ำนะคะ นอกจากได้เครื่องฟรีแล้วยังได้ดู MONOMAX แบบเต็มๆ สิบสอง เดือน จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น กดด่วนเลยค่ะที่เบอร์ หนึ่งสี่เก้าห้า ย้ำนะคะ ราคาดีๆแบบนี้กดด่วนเลย หนึ่งสี่เก้าห้า ค่ะ และพบกับสินค้าดีๆได้ใหม่ใน ยี่สิบเก้าช้อปปิ้ง ค่ะ
แต่วันนี้นะครับเราสองคนขอตัวไปดูซีรีส์กันแบบทั้งวันทั้งคืนจัดเต็มทั้งแสงสีเสียงกันก่อนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ